อยากไปเล่นฝนจังเลยอ่ะไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว อย่าเล่นฝนอย่าเล่นฝน เบมทำอะไรเบม ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำอะไร พี่เห็นนะว่าบีมไปเล่นตากฝนอะ ไม่ได้เฉยๆอะแต่ผมพี่รู้นะ ผมไม่ได้รู้อ่ะ ไม่เอาบีมไม่เล่นฝนทั้งนั้นแหละ ไม่ได้พี่บอกแล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่าไปเล่นฝนดีกว่าฮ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 ่า ฮ่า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 ล่าสุด ฮ่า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  ล่าสุด พี่ลิพี่ลิต้าคงไม่เห็นหรอก โอ้ยทำไมมันหนาวเหมือนนั้นวะ โอ้ยกลับไปรีบอาบน้ำดีกว่า ไม่สบายเลยวะ โอ้ย มึงพูดอะไรตากฝนได้ทำไมเนี่ยโอ้ พี่ลิต้า อ้าวเบมทำไมมันทำไมผมเปียกแท้ อ๋อ ผมเพิ่งไปตากฝนมา และใครบอกที่ให้เล่นให้เล่นตากฝน ไม่สบายขึ้นมาจะทำยังไง อยากจะโดนตีหรือนะ โทษนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ